เลยนะคะ แล้วก็จัดพยายามจัดต้นให้อยู่ตรงกลางกระถางนะคะเพื่อนๆเขาจะได้สวยงามค่ะ เลยนะคะ แล้วก็จัดพยายามจัดต้นให้อยู่ตรงกลางกระถางนะคะเพื่อนๆเขาจะได้สวยงามค่ะ ปุ๋ยลงไปเลยนะคะปุ๋ยละลายช้าใส่สตาร์เกิลจีเพื่อไม่ให้มดแมลงมากัดรากเขานะคะเพื่อนๆบีบสวยแบบนี้แหละค่ะ ต้นไม้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่มาชมการเตรียมกระถางขอบคุณผู้สนับสนุนทุกครั้งนะคะที่มีผู้สนับสนุนมาค่ะขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะสวัสดีนะคะก็จะได้กระถางสวย วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางคู่บัลลังก์นะคะเพื่อนๆใบเรียวสวยเชียวค่ะก้านกระดูกก็สวยนะคะ ปุ๋ยลงไปเลยนะคะปุ๋ยละลายช้าใส่สตาร์เกิลจีเพื่อไม่ให้มดแมลงมากัดรากเขานะคะเพื่อนๆบีบดูเมื่อกี้ค่ะค่ะเสร็จแล้วเราก็ เอามือประคองต้นประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะนี่คือส่วนผสม วัสดุที่ใช้ปลูกได้แล้วค่ะมาแล้วอืดนะคะค่ะจริงๆกระถางนี้เปลี่ยนได้ไม่นานนะคะแต่รากเยอะมากรากเยอะมากค่ะ โอเคใส่ลงไปอยู่บ้านไม่ได้หาเงินแล้วค่ะเวลาเราอยากให้ของขวัญใครเราก็เลือกต้นไม้ที่เรารักให้เลยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็โรยด้วยมะพร้าวสับนะคะ ยายใช้กระกระถางสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆสิบนิ้วค่ะลองเลยนะคะ แล้วก็จัดพยายามจัดต้นให้อยู่ตรงกลางกระถางนะคะเพื่อนๆเขาจะได้สวยงามค่ะ ป้องกันเชื้อรารากจะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะยายก็จะใส่อย่างนี้มาประจำนะคะเวลาที่เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ โรยต้นไม้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่มาชมการเตรียมกระถางที่ดูเมื่อกี้ค่ะค่ะเสร็จแล้วเราก็ เอามือประคองต้นบัลลังก์ต้นนี้มีลูกแล้วนะคะหนึ่งต้นเล็กๆกำลังน่ารักค่ะกำลังน่ารักยายกะว่าจะให้ไปเป็นของขวัญ เอ่อ ยายก็จะใส่ดินมวลเบาค่ะเพื่อที่จะให้หน้ากระถางสวยๆนะคะ ยายทำแบบนี้ประจำนะคะเวลาที่ แต่งกระถางเป็นของขวัญให้ให้คนที่เรารักวันนี้นะคะค่ะยายปลูกต้นไม้ช่วงนี้ยายก็ปลูกไว้เพื่อทำเป็นของขวัญให้คนยายใช้กระกระถางสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆสิบนิ้วค่ะลองกดไปแน่นๆเลยนะคะเพื่อนๆกดไปแน่นๆเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บค่ะไม่ต้องกลัวเจ็บเพราะว่าวัสดุปลูกล้วนซุยทั้งนั้นค่ะ เราเลยนะคะ แล้วก็จัดพยายามจัดต้นให้อยู่ตรงกลางกระถางนะคะเพื่อนๆเขาจะได้สวยงามค่ะ ที่ดูเมื่อกี้ค่ะค่ะเสร็จแล้วเราก็ เอามือประคองต้นให้น้อยลงเพราะว่ายายไม่ค่อยแข็งแรงก็จะเลี้ยงต้นที่มีอยู่นี่แหละค่ะให้สวยงามเพื่อว่าใช้เป็นของขวัญนนะคะเรายายใช้กระกระถางสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆสิบนิ้วค่ะลงกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะมะพร้าวสับแล้วใส่ถ่านด้วยนะคะถ่านหุงข้าวเรานี่แหละค่ะ ยายเชื่อว่าการใส่ถ่านจะช่วยยายใช้กระกระถางสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆสิบนิ้วค่ะลงเพื่อที่จะไม่ให้เวลารดน้ำจะกระเซ็นมากค่ะ พอใส่มะพร้าวสับได้ที่แล้วให้เหลือจากขอบประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งนิ้วเพื่อที่จะไม่ให้เวลารดน้ำจะกระเซ็นมากค่ะ พอใส่มะพร้าวสับได้ที่แล้วให้เหลือจากขอบประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งนิ้วต้นไม้กับยายนะคะค่ะสงสัยชื่ออะไรอย่างไรวิธีเตรียมอย่างไรทักมาถามยายได้นะคะยายยินดีตอบค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกครั้งนะคะที่มีผู้สนับสนุนมาค่ะขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะสวัสดีนะคะก็จะได้กระถางสีต้นไม้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่มาชมการเตรียมกระถางเราต้องเตรียมวัสดุก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางเขามะพร้าวสับแกลบดำปุ๋ยคอกหมักปูนขาว แล้วก็ใส่ดินถุงบนได้แล้วค่ะมาแล้วอืดนะคะค่ะจริงๆกระถางนี้เปลี่ยนได้ไม่นานนะคะแต่รากเยอะมากรากเยอะมากค่ะ โอเคใส่ลงไปคนที่ยายรักนะคะชื่อคู่บัลลังก์นะคะเพราะว่าคนที่ยายจะนำไปให้เขาเนี่ยเขาน่ารักทั้งสามีและภรรยาเลยนะคะ ค่ะเลยคู่บัลลังก์ต้นนี้มีลูกแล้วนะคะหนึ่งต้นเล็กๆกำลังน่ารักค่ะกำลังน่ารัก ยายกะว่าจะให้ไปเป็นของขวัญ เอ่อเราต้องเตรียมวัสดุก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางเขามะพร้าวสับแกลบดำปุ๋ยคอกหมักปูนขาว แล้วก็ใส่ดินถุงไม้น้อยลงเพราะว่ายายไม่ค่อยแข็งแรงก็จะเลี้ยงต้นที่มีอยู่นี่แหละค่ะให้สวยงามเพื่อว่าใช้เป็นของขวัญนนะคะเราที่ยายรักนะคะ ไม่ค่อยได้ขายหรอกค่ะค่ะเพราะช่วงนี้ยายปลูกต้นไม้กระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะมะพร้าวสับแล้วใส่ถ่านด้วยนะคะถ่านหุงข้าวเรานี่แหละค่ะ ยายเชื่อว่าการใส่ถ่านจะช่วยยายใช้กระกระถางสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆสิบนิ้วค่ะลอง วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางคู่บัลลังก์นะคะเพื่อนๆใบเรียวสวยเชียวค่ะก้านกระดูกก็สวยนะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะนี่คือส่วนผสม วัสดุที่ใช้ปลูกประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะนี่คือส่วนผสม วัสดุที่ใช้ปลูกเลยนะคะ แล้วก็จัดพยายามจัดต้นให้อยู่ตรงกลางกระถางนะคะเพื่อนๆเขาจะได้สวยงามค่ะ ต้นไม้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่มาชมการเตรียมกระถางขอบคุณผู้สนับสนุนทุกครั้งนะคะที่มีผู้สนับสนุนมาค่ะขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะสวัสดีนะคะก็จะได้กระถางสวยๆยายก็จะใส่ดินมวลเบาค่ะเพื่อที่จะให้หน้ากระถางสวยๆนะคะ ยายทำแบบนี้ประจำนะคะเวลาที่ แต่งกระถาง ป้องกันเชื้อรารากจะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะยายก็จะใส่อย่างนี้มาประจำนะคะเวลาที่เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ โรยสวยแบบนี้แหละค่ะ เป็นของขวัญให้ให้คนที่เรารักวันนี้นะคะค่ะยายปลูกต้นไม้ช่วงนี้ยายก็ปลูกไว้เพื่อทำเป็นของขวัญให้คนต้นไม้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่มาชมการเตรียมกระถางคนที่ยายรักนะคะชื่อคู่บัลลังก์นะคะเพราะว่าคนที่ยายจะนำไปให้เขาเนี่ยเขาน่ารักทั้งสามีและภรรยาเลยนะคะ ค่ะเลยเพื่อที่จะไม่ให้เวลารดน้ำจะกระเซ็นมากค่ะ พอใส่มะพร้าวสับได้ที่แล้วให้เหลือจากขอบประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งนิ้วรักอะไรอยากให้อะไรคนที่เรารักก็เลือกต้นที่สวยๆเลยนะคะเดินดูวันนี้แหละคู่บัลลังก์ต้นนี้แหละสวยเหมาะที่จะยายใช้กระกระถางสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆสิบนิ้วค่ะลองกระถางไปเลยค่ะบีบกระถางกระถางบีบไม่ยากนะคะเพราะว่าเป็นกระถางพลาสติกแล้วก็ วัสดุการปลูกก็ร่วนซุยอย่างที่ปุ๋ยลงไปเลยนะคะปุ๋ยละลายช้าใส่สตาร์เกิลจีเพื่อไม่ให้มดแมลงมากัดรากเขานะคะเพื่อนๆบีบเพื่อที่จะไม่ให้เวลารดน้ำจะกระเซ็นมากค่ะ พอใส่มะพร้าวสับได้ที่แล้วให้เหลือจากขอบประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งนิ้วกระถางไปเลยค่ะบีบกระถางกระถางบีบไม่ยากนะคะเพราะว่าเป็นกระถางพลาสติกแล้วก็ วัสดุการปลูกก็ร่วนซุยอย่างที่ยายก็จะใส่ดินมวลเบาค่ะเพื่อที่จะให้หน้ากระถางสวยๆนะคะ ยายทำแบบนี้ประจำนะคะเวลาที่ แต่งกระถางประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะนี่คือส่วนผสม วัสดุที่ใช้ปลูกขอบคุณผู้สนับสนุนทุกครั้งนะคะ ที่มีผู้สนับสนุนมาค่ะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะ สวัสดีนะคะ ก็จะได้กระถางสีกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะมะพร้าวสับแล้วใส่ถ่านด้วยนะคะ ถ่านหุงข้าวเรานี่แหละค่ะ ยายเชื่อว่าการใส่ถ่านจะช่วยให้น้อยลงเพราะว่ายายไม่ค่อยแข็งแรง ก็จะเลี้ยงต้นที่มีอยู่นี่แหละค่ะ ให้สวยงามเพื่อว่าใช้เป็นของขวัญนะคะ เราที่ดูเมื่อกี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ เอามือประคองต้นไม้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาชมการเตรียมกระถางรักอะไร อยากให้อะไร คนที่เรารักก็เลือกต้นที่สวยๆเลยนะคะ เดินดูวันนี้แหละ คู่บัลลังก์ต้นนี้แหละสวยเหมาะที่จะต้นไม้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาชมการเตรียมกระถางต้นไม้กับยายนะคะค่ะ สงสัยชื่ออะไรอย่างไรวิธีเตรียมอย่างไรทัก